เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผมเอง เมื่อไม่กี่ปีก่อน ผมต้องขับรถกลับจากเชียงใหม่ ตอนนั้นเป็นเวลาช่วงค่ำ ฝนตกปรอยๆ ผมขับมาได้หลายชั่วโมงจนเริ่มล้า พอผ่านจังหวัดตาก ผมเริ่มมองหาที่พักข้างทาง ขับไปได้สักพักก็เจอโรงแรมเล็กๆ อยู่ริมถนน ไม่มีชื่อโรงแรมชัดเจน มีเพียงป้ายเก่าเขียนว่าโรงแรมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวอาคารเป็นตึกสองชั้น ดูเก่าแต่ไม่ถึงกับโทรมมาก ผมเลี้ยวรถเข้าไปในลานจอดรถที่อยู่หน้าตึก และเห็นมีรถคันอื่นๆ จอดอยู่สองสามคัน ผมเดินเข้าไปที่ล็อบบี้ เจอพนักงานหญิงวัยกลางคนท่าทางเหนื่อยๆ ผมถามหาห้อง เธอเงยหน้ามองหน้าผมนิดนึง ก่อนที่จะพูดว่ามีห้องว่างค่ะ คืนละสี่ร้อย ผมจ่ายเงิน รับกุญแจ และไปที่ห้องพัก ห้องพักอยู่ชั้นที่สอง บรรยากาศข้างในดูเรียบง่าย มีเตียงเก่าๆ โต๊ะเล็กๆ และห้องน้ำในตัว ทุกอย่างดูปกติ แต่กลับรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก หลังจากอาบน้ำเสร็จ ผมก็ปิดไฟเข้านอน แต่ไม่ทันหลับสนิท ก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่หน้าห้อง ตึก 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 ตอนแรกผมคิดว่าเป็นแขกคนอื่น แต่เสียงฝีเท้ากลับเดินไปเดินมาอยู่หน้าห้องผมนานผิดปกติ ผมลุกไปส่องตาแมวที่ประตู แต่กลับไม่เห็นใคร แปลกใจนิดหน่อย แต่ก็คิดว่าอาจจะคิดมากเอง เลยกลับเข้าไปนอน หลังจากนั้นผมได้ยินเสียงคนกดกริ่งหน้าห้อง ตอนนั้นผมเริ่มขนลุก เพราะมันดึกมากแล้ว ใครจะมากดกริ่งห้องพักคนอื่นแบบนี้ ผมแง้มประตูดูออกอย่างช้าๆ ไม่มีใครอยู่ ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เลยตัดสินใจเก็บของและออกจากโรงแรมดีกว่า แต่พอผมเดินมาชั้นล่าง ล็อบบี้ไม่มีใครอยู่เลย เคาน์เตอร์ร้าง ไม่มีพนักงาน ห้องโถงมืดสนิท และตอนนั้นเอง ผมหันไปมองที่ลานจอดรถ รถที่เคยจอดอยู่ตอนเย็น เหลือรถผมเพียงคันเดียว ผมรู้สึกแปลกๆ รีบเดินไปที่รถ พยายามสตาร์ทรถแล้วขับออกไป แต่ขณะที่กำลังขับออกจากลานจอดรถ ผมมองไปทางโรงแรมผ่านทางกระจกมองหลัง ผมเห็นเงาคนยืนอยู่เต็มหน้าต่างชั้นสอง ทุกห้องมีเงาดำมองลงมา และเมื่อผมกระพริบตาครั้งเดียว โรงแรมก็หายไป รุ่งเช้าผมแวะเติมน้ำมันและลองถามคนแถวนั้น เจ้าของปั๊มทำหน้าสงสัยก่อนที่จะบอกว่าตรงนั้นไม่มีโรงแรมมาหลายปีแล้ว ที่นั่นเป็นที่ร้าง